สวัสดีค่ะเหล่าจอมยุทธทั้งหลาย ขอต้อนรับเหล่าจอมยุทธทุกท่าน ในการออกเดินทางผจญภัยไปด้วยกันของเหล่าจอมยุทธในช่องฟังเพลินเดินยุทธจักรค่ะที่นี่คือดินแดนแห่งนิยายและเรื่องเล่าที่จะออกเดินทางพาทุกคนไปด้วยความตื่นเต้นสนุกสนานและไปกับเรื่องราวอันหลากหลายในโลกของนิยายด้วยกัน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อไม่ให้พลาดนิยายตอนใหม่ของทางช่องนะคะ ถ้าท่านจอมยุทธพร้อมแล้วเรามาเริ่มต้นการเดินทางนี้ไปด้วยกันเลยนะคะ รักต้องห้ามแรกพบบทที่สามสิบเอ็ดถึงบทที่สี่สิบ บทที่สามสิบเอ็ดกรงขังแห่งความอยุติธรรม แสงตะเกียงน้ำมันสาดเงาสตุขมบุญเปียกชื้นกลิ่นอับคลุ้งของคราบเลือดเก่าผสมมูดเหม็นบาดจมูกสุหวานฉิงลูบคลำโซ่ตรวนหนักสิบกิโลที่ล่ามข้อมือสัมผัสความหนาวเย็นของหินที่แทรกซึมผ่านชุดนักโทษผืนบาง ลุกขึ้นถึงเวลาสารภาพแล้วเสียงผู้คุมกระทืบเท้าดังก้องในห้องขังแคบใบหน้าที่บิดเบี้ยวด้วยความโหดเหี้ยมยื่นเข้ามาใกล้จนเห็นรอยแผลเป็นรูปงูเลื้อยบนแก้มซ้าย สายน้ำเกลือเค็มรินไหลตามรอยแผลสดที่ต้นขาเมื่อถูกเฆี่ยนสุวรรณฉิงกัดฟันระงับเสียงร้องครวญครางข้าไม่มีอะไรจะสารภาพเสียงกระซิบของนางสะท้อนความสนงสุดท้าย ทันใดนั้นประตูห้องขังเปิดบานฉีกแสงจากคบเพลิงจ้าสาดส่องร่างนักโทษใหม่ที่ถูกโยนเข้ามาเหลียงเพื่อนสนิทผู้ร่วมก่อการกบฏใบหน้าของเขาบวมคล้ำสีม่วงคล้ำจากการทรมาน เลือกเถิดเสียงผู้คุมกระหืดกระหอบทรยศพวกกบฏหรือตายอย่างสุนัข สุวรรณฉิงใช้กำลังสุดท้ายลากโซ่เข้าหาเหลียงมือสั่นสะเทือนปาดเลือดที่มุมปากเขาเราไม่ทรยศใครเราแค่ต้องการความยุติธรรม เสียงหัวเราะเยาะดังก้องทั้งคุกทหารหลวงโยนถุงผ้าป่นพริกผสมกำมะถันใส่หน้าทั้งคู่ความแสบร้อนแผ่ซ่านเหมือนถูกไฟนรกชโลมสุวรรณฉิงใช้ปลายนิ้วเขียนอักษรอิสระบนโคลนจึงนองภาพความทรงจำเรื่องเก่าแล่นฉายวันนั้นที่เซียวอี้เฟิงกับเธอเดินเล่นใต้ต้นซากุระกลิ่นดอกไม้หอมหวนผสมเสียงหัวเราะของลูกน้อย รุ่งเช้าแสงแรกจากช่องหน้าต่างสูงกระทบพระจันทร์เสี้ยวที่ซ่อนไว้ในชายผ้าของขวัญวันแต่งงานจากเซียวอี้เฟิงนิ้วที่บวมช้ำจับพระจันทร์เงินแนบอกขอเพียงลมหายใจยังอยู่เราจะพบกันอีกครั้ง เสียงกุญแจลั่นประกาศการมาเยือนของทรราชผู้คุมกราดสายตาด้วยแววกระหายวันนี้เจ้าจะได้เห็นเพื่อนร่วมคิดตายต่อหน้าใบมีดยาวเป็นเงาดำสะท้อนบนผนังหัวใจซูหว่านฉิงเต้นรัวเหมือนกลองศึก รักต้องห้ามแรกพบ บทที่สามสิบสองต่อสู้เพื่ออิสรภาพ แสงตะเกียงน้ำมันสาดเงานักโทษกระจัดกระจายบนผนังหินเปียกชื้นสุวรรณฉิงสะดุ้งตื่นจากฝันร้ายที่ยังคงหลอกหลอนรอยโซ่ตรวนบาดข้อมือส่งความเจ็บแปลบทุกครั้งที่เคลื่อนไหวกลิ่นเลือดเก่าผสมมูดเน่าคลุ้งในห้องขังแคบจนแทบหายใจไม่ออก ลุกขึ้นถึงเวลาสารภาพเสียงผู้คุมกระทืบเท้าดังก้องพร้อมกับพายุหมัดที่ถล่มใส่ร่างอันบอบช้ำของนางฟันกระเด็นจากแรงกระทืบจนลิ้นชาไปครึ่งซีกทรยศคณะกบฏหรือจะตายอย่างสุนัข ประตูห้องขังเปิดฉากด้วยเสียงกระทืบเหลียงเพื่อนร่วมอุดมการณ์ถูกโยนเข้ามาเหมือนซากสัตว์ใบหน้าบวมปูดสีม่วงคล้ำจากการทรมานเลือกเถอะเสียงผู้คุมกระหืดพร้อมถุงปูนขาวผสมพริกป่นชีวิตหรือความจงรักภักดี สุวรรณฉิงลากโซ่ล่ามตัวคลานเข้าหาเหลียงปลายนิ้วสั่นสะเทือนปาดเลือดที่มุมปากเขาเราไม่ทรยศใครนางกระซิบด้วยเสียงขาดห่วงเราแค่ต้องการลมหายใจแห่งอิสรภาพ เสียงหัวเราะเยาะดังก้องทั้งคุกทหารหลวงโยนถุงสารพิษใส่หน้าทั้งคู่ความแสบร้อนแผ่ซ่านเหมือนถูกไฟนรกชโลมในความมืดมิดนางใช้เลือดตัวเองงอเขียนคำว่าอิสระบนพื้นดินขณะภาพความทรงจำเรื่องเก่าแล่นฉายวันวันที่เซียวอี้เฟิงกับเธอเดินเล่นใต้ซุ้มวิสทีเรียกลิ่นดอกไม้หอมหวนผสมเสียงหัวเราะอันบริสุทธิ์ พลันเกิดการปะทะเมื่อเหลียงกระโจนเข้าขวางมีดสังหารวิ่งไปเขาตะโกนสุดเสียงขณะคมดาบเจาะลุให้ลุให้กระสุนดินดำลูกแรกจากนอกกำแพงคุกระเบิดทำลายประตูชั้นนอกทัพนักรบเสื้อคลุมป่าพุ่งเข้ามาเหมือนพายุ สุวรรณชิงใช้เข็มกลัดผมหักพังงัดกุญแจตรวนสำเร็จในความวุ่นวายร่างกายอันเหนื่อยล้าพยายามปีนหน้าต่างกรงขังที่แตกกระจายเสียงนกเค้าแมวสามทบดังขึ้นตามจังหวะแผนหลบหนีที่ซ่อนอยู่ในรอยขีดเขียนบนผนังคุก ไม่มีใครขังคนที่เรารักได้เสียงเซียวอี้เฟิงดังก้องกลางสนามรบใบมีดหยินหยางสะท้อนแสงจันทร์เป็นวงรีสีเงินตัดโซ่ตรวนเป็นท่อนๆธนูไม้ไผ่ยัดดินปืนภูมิปัญญาชาวบ้านที่แปลงเป็นอาวุธร้ายถล่มใส่ทหารหลวงจนแตกพ่าย เมื่อประตูเหล็กสุดท้ายพังทลายแสงจันทร์เต็มดวงสาดส่องร่างบอบช้ำของทั้งคู่สุวรรณฉิงหยิบยาพิษสำรองจากผ้าคาดเอวโยนลงบ่อน้ำทหารตำรับยาสมุนไพรโบราณที่กลายเป็นอาวุธชีวภาพภาพสุดท้ายก่อนวิ่งเข้าป่าคือเงากำปั้นเหลียงที่ชูขึ้นสูงท่ามกลางทะเลเพลิงหมายเหตุแห่งชัยชนะที่จ่ายด้วยชีวิต สายลมเที่ยงคืนพัดพาเสียงกูรองแห่งอิสรภาพไปทั่วหุบเขาเงาร่างทั้งสองค่อยๆจมหายไปในป่าทึบพร้อมกับคำสัญญาที่จะสู้จนฟ้าสางการต่อสู้ครั้งนี้ไม่ใช่แค่การหลบหนีแต่คือการจุดประกายการลุกฮือครั้งใหญ่แห่งราชวงศ์ รักต้องห้ามแรกพบ บทที่สามสิบสามมหาสมุทรมืดใต้แสงตะเกียง ความมืดในคุกใต้ดินหนาทึบยิ่งกว่าดึกดำบรรพ์แสงตะเกียงน้ำมันสวับวาบบนผนังหินเปียกโชกกลิ่นอับชื้นผสมเลือดเก่าเซาะซึมจมูกเซียวอี้เฟิงซ่อนตัวในชุดพ่อค้าเก่าเหน็บมีดสั้นไว้ที่เอวทุกย่างก้าวบนทางเดินแคบๆส่งเสียงกรอบกราบเหมือนกระดูกขบกัน มือของทหารคนสนิทสันเทาเมื่อไขกุญแจประตูลับขอฝ่าบาททรงระวังทางนี้เต็มไปด้วยกับดักเสียงกระซิบแตกเป็นเสียงเสียงท่ามกลางความเงียบสยอง สุวรรณชิงสลักคำว่าอิสระซ้ำแล้วซ้ำเล่าบนผนังเซลล์ขังข้อมือที่ติดโซ่ตรวนทะลอกเลือดสดแสงจันทร์ริบหรี่จากช่องหน้าต่างสูงกระทบพระจันทร์เสี้ยวในกำมือของขวัญวันแต่งงานที่ซ่อนไว้ในชายผ้า หวานชิงเสียงกระซิบแตกจากริมฝีปากเซียวอี้เฟิงเมื่อเห็นร่างบอบช้ำของนาง คมเลื่อยแฝงในเข็มขัดตัดเหล็กกรงขังเป็นวงโค้งโลหิตหยดลงพื้นเป็นจังหวะสม่ำเสมอเหลียงทหารหนุ่มผู้สนงอใช้ร่างกายตัวเองบังคมมีดของผู้คุมที่วิ่งมาสอดแนมรีบเถิดข้านับถอยหลังไม่ถึงร้อย แผนแตกเมื่อเสียงกุญแจหล่นกระทบหินดังลั่นคบเพลิงนับสิบสาดส่องทางเดินแคบจับกุมนักโทษหนีเสียงโห่ร้องดังก้องอุโมงค์ เซียวอี้เฟิงฉวยดาบจากทหารที่ล้มทับสุวรรณฉิงใช้โซ่ตรวนฟาดเป็นอาวุธโลหิตสองสีประสานเป็นทางเดินบนพื้นหินทหารกลุ่มแรกล้มลงด้วยศิลปะการต่อสู้แปลกใหม่ที่ผสมระหว่างกระบวนท่าไร่รำและวิชากระบี่ลับตระกูล ทางนี้เหลียงตะโกนนำทางสู่ท่อระบายน้ำเก่ามือที่ขาดวิ่นของเขาชี้ไปยังทางหนีเร้นลับ สามร่างตะกายผ่านโคลนเหม็นเน่าแมลงสาบตัวใหญ่เท่าหัวแม่มือวิ่งวนบนบ่าสุวรรณฉิงกลั้นหายใจขณะดำผ่านทางน้ำใต้ดินที่อุดตันศพนักโทษภาพความทรงจำฉายซ้ำวันที่ทั้งสองเดินเล่นใต้ซุ้มวิสทีเรียกลิ่นหอมหวนผสมเสียงหัวเราะใสซื่อ แสงจันทร์เต็มดวงสาดส่องเมื่อโผล่พ้นอุโมงค์เหลียงทรุดตัวลงด้วยบาดแผลถูกอาวุธอาบยาพิษนี่สัญญาณจากสำนักตานีเขายื่นผ้าแพรสีครามที่จารึกแผนที่ก่อนสิ้นใจ ค้างคืนในกระท่อมร้างชายป่าเซียวอี้เฟิงใช้ปูนขาวปิดแผลให้นางขณะสุวรรณฉิงไร่มนโบราณจากความทรงจำแม่ยายเลือดเราคือสายสัมพันธ์แม้ความตายก็ไม่อาจแบ่งแยก รุ่งเช้ากลุ่มชาวนาหนุ่มมะดิบนำอาวุธดัดแปลงจากเครื่องเกษตรมารับทั้งคู่ท่านอาจารย์ตานีส่งเรามาพวกเขาคำนับอย่างนอบน้อมทางรอดอยู่ที่หน้าผานกกระเรียน เงาร่างสามร่างหายไปในหมอกยามอรุณรุ่งพร้อมคำสาบานที่เขียนด้วยเลือดบนเปลือกไม้การต่อสู้เพิ่งเริ่มต้นขึ้นเท่านั้นเอง รักต้องห้ามแรกพบ บทที่สามสิบสี่เส้นทางสู่อิสรภาพท่ามกลางเงามรณะ ความมืดในป่าทึบกลืนกินทุกเสียงราวผ้าดำคลุมโลกแสงจันทร์เต็มดวงสาดทางระยิบระยับผ่านช่อใบไม้สุวรรณฉิงกระชับผ้าหนาหนักที่ได้จากศพทหารไว้แนบตัวฝ่าเท้าเปล่าที่ทะลอกเลือดทาบรอยทางบนหินคมบาดเศษดินปืนผสมเลือดแห้งกรังติดซอกเล็บเศษผ้าคลุมไม่ปะปนโคลนเลนติดตามชายกระโปรง ทางแยกนี้เสียงเซียวอี้เฟิงแตกความเงียบราวมีดกรีดผ้าไหมเขาชี้ไปยังทางสองแพร่งที่ปรากฏท่ามกลางหมอกยามราตรีซ้ายสู่ท่าเรือลับขวาลัดเลาะเหวปีศาจเลือกทางใด มือสั่นระริกของนางจับปลายมีดโค้งที่เพิ่งชิงมาจากศพผู้คุมเราไม่มีสิทธิ์ผิดพลาดอีกแล้วเสียงกระซิบแหบกร้าวจากคอที่ขาดน้ำหลายวันกลิ่นสมุนไพรป่าที่เขาประคบแผลยังหอมคลุ้งคละไอเหงื่อเค็ม เงาดำมหึมาผุดจากพงหญ้าสูงท่วมหัวราวผีเสด็จดวงตาเรืองแสงสีทองสองคู่กระพริบท้าทายเสียงคำรามสถานแผ่นดินทำให้ใบไม้ร่วงหล่นเป็นหาฝนสัตว์ร้ายตะคอกขู่ด้วยกรงเล็บยาวเป็นมีดสิบเล่มวาบแสงจันทร์ เซียวอี้เฟิงผลักนางเข้าหาลำธารวิ่งไปเขาตะโกนขณะใช้ร่างเป็นโล่กำบังโคลนเยือกแข็งโอบรัดข้อเท้านางเมื่อหันกลับมาเห็นเงื้อมือสัตว์ร้ายจ่อเหนือศีรษะชายคนรัก อย่าเสียงร้องของนางก้องสถานป่ามือคว้าจอบสนิมฟาดใส่กะโหลกสัตว์ร้ายอย่างไม่คิดชีวิตโลหิตสองสีประสานกันใต้แสงจันทร์เมื่อทั้งสองทรุดท่ามกลางโคลนเลือด ระหว่างพันแผลให้กันด้วยผ้าคลุมไม่ฉีกเป็นริ้วเซียวอี้เฟิงใช้ดินสอพองวาดแผนที่ลับบนเปลือกไม้เก่าหน้าผารูปมือยักษ์เขาชี้ไปยังเส้นทางเร้นลับจะนำเราไปสู่สำนักตานีที่ซ่องสุมกำลังกู้ชาติ อรุณรุ่งแรกสาดส่องภาพจารึกเทพธิดาถือคทาไฟบนหน้าผามรณะเซียวอี้เฟิงใช้มีดกรีดฝ่ามือตัวเองให้เลือดหยดลงแอ่งหินโบราณชีวิตแลกอิสรภาพเขาอ่านข้อความจารึกด้วยเสียงสั่นเครือเงานักรบเสื้อคลุมป่าผุดจากซอกหินราวปีศาจกลางคืนหอกพันใบตองจ่อที่ลำคอทั้งคู่ ในถ้ำลับที่แสงคบเพลิงสะท้อนเงานักรบนับร้อยสุวรรณฉิงถูกบังคับให้ชูมีดสังหารเชลยศึกตัดสินใจเดี๋ยวนี้เสียงหัวหน้านักรบก้องสะท้อนดวงตาของนางจ้องใบหน้าทหารหนุ่มที่กำลังฮัมเพลงกล่อมลูกน้อยในความทรงจำมีดหลุดจากมือพร้อมเสียงร้องสยดสยอง แสงแรกของวันสาดส่องธงสามสีแดงแห่งโลหิตชมพูแห่งชีวิตดำแห่งความมุ่งมั่นปักอยู่บนยอดผาสูงเสียงเซียวอี้เฟิงดังกึกก้องในพิธีสาบานตั้งแต่นี้ไปเราไม่ใช่คนสองคนแต่จิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ที่หลอมรวมกับแผ่นดิน สายน้ำใต้หน้าผาร้องเพลงทำนองเดียวกับเสียงครวญครางของแม่ทัพราชวงศ์ที่เพิ่งสิ้นลมแสงทองสุดท้ายลับขอบฟ้าพร้อมเงาร่างนักรบที่เริ่มกลายเป็นตำนาน รักต้องห้ามแรกพบ บทที่สามสิบห้าเส้นทางสู่หมู่บ้านพิศวง ความเหนื่อยล้าทับถมร่างกายจนแทบสินแสงทั้งคู่สะเอวพิงกันเดินโซเซกลางป่าทึบที่แสงแดดแทบส่องไม่ถึงกลิ่นโคลนฉ่ำชาผสมเลือดเก่าโชยมาจากรองเท้าผ้าใบที่เปื่อยยุ่ยสุวรรณฉิงใช้ผ้าคลุมไม่ปิดจมูกขณะที่มืออีกข้างจับแขนเซียวอี้เฟิงไว้แน่นแผลถูกสุนัขป่ากัดที่ต้นขายังสดสดส่งความเจ็บแปลบทุกครั้งที่ก้าวเดิน มองเห็นแสงไฟเสียงเซียวอี้เฟิงสั่นเครือขณะชี้ไปยังจุดสว่างวาบในความมืดกลุ่มกระท่อมไม้ไผ่โผล่พ้นหมอกยามค่ำเหมือนภาพลวงตาเสียงกระดิ่งวัวลากเกวียนดังลางๆปนกับกลิ่นควันไฟเผาอาหาร ชาวบ้านในหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้จับจ้องทั้งคู่ด้วยสายตาเป็นประกายระแวงผู้ชายจับมีดพระอับยาพิษแน่นผู้หญิงรีบอุ้มลูกหนีเข้าเรือนเสียงสุนัขจ่าฝูงเห่าหอนสถานป่า เราคือนักเดินทางหลงทาง เซียวอี้เฟิงยกมือทั้งสองขึ้นแสดงทีท่าไร้อาวุธขอเพียงที่พักชั่วค่ำคืน หัวหน้าหมู่บ้านวัยหกสิบยกคบเพลิงส่องหน้าทั้งคู่พวกเจ้ามาจากค่ายทหาร เขาถามพร้อมเหลียวมองรอยสักรูปงูที่ต้นแขนเซียวอี้เฟิง สุวรรณฉิงกระตุกชายเสื้อให้เห็นพระจันทร์เสี้ยวในมือสัญลักษณ์ลับของขบวนการกู้ชาติเราคือเพื่อนพ้องจากสำนักตานี ทันทีที่คำนั้นหลุดออกมาบรรยากาศเปลี่ยนไปทันทีชาวบ้านพากันคลี่คลายท่าทีหญิงชราคนหนึ่งยื่นชามข้าวต้มร้อนๆมาให้พร้อมยาสมุนไพรห่อใบตองรักษาแผลให้ลูกนั่นก่อนเธอท่าทางเป็นห่วง คืนนั้นในกระท่อมไม้ไผ่ริมลำธารทั้งคู่ได้นอนบนเสื่อกกเป็นครั้งแรกในหลายเดือนเสียงจิ้งหรีดร้องแทนที่เสียงปืนเซียวอี้เฟิงใช้มีดเล็กเจาะรูกำแพงเพื่อทำทางหนีเผื่อไว้ขณะที่สุวรรณฉิงเขียนแผนที่หมู่บ้านด้วยน้ำยางไม้บนผ้าไหม รุ่งเช้าเด็กชายวัยสิบขวบแอบยืนมองพวกเขาจากรูรั้วพวกพี่เป็นวีรบุรุษจริงเหรอเขาถามด้วยความสงสัยปู่บอกว่าคนจากสำนักตานีจะมาช่วยเราไล่ทหารชั่ว สุวรรณฉิงยื่นขนมข้าวพองให้เด็กน้อยเราแค่นักเดินทางเหนื่อยล้านางตอบอย่างระมัดระวังกระทั่งได้ยินเสียงหัวหน้าหมู่บ้านตะโกนเรียกประชุมฉุกเฉิน ที่ลานมะขามเก่าแก่ชาวบ้านล้อมวงถกเถียงกันเสียงดังอย่าไว้ใจคนแปลกหน้าชายหนุ่มรูปหล่อตวาดเมื่อวันยังมีทหารมาสอบถามหา เซียวอี้เฟิงก้าวเข้าสู่วงสนทนาอย่างองอาจเราจะพิสูจน์ตัวเองเขาประกาศพร้อมถอดเสื้อเผยให้เห็นแผลเป็นจากสงครามนับสิบแห่งให้โอกาสเราช่วยสร้างกำแพงป้องกันหมู่บ้าน ตลอดสามวันสามคืนทั้งคู่ทำงานไม่หยุดพักสุวรรณฉิงสอนวิธีทำกับดักสัตว์จากไม้ไผ่ให้หญิงสาวเซียวอี้เฟิงฝึกวิชาดาบให้ชายหนุ่มหมอกยามเช้าที่เคยน่าหวาดเสียวกลับกลายเป็นเพื่อนคุ้มภัยเมื่อแสงตะวันที่สี่สาดส่องเสาป้อยป้องกันหมู่บ้านเสร็จสิ้นเด็กๆพากันแขวนพวงมาลัยดอกไม้ไว้คอทั้งคู่ นี่คือบ้านของเจ้าแล้ว หัวหน้าหมู่บ้านยื่นมีดสัญลักษณ์ครอบครัวให้ แต่จำไว้ความสงบย่อมมีวันแตกสลาย ซูหว่านฉิงสัมผัสใบมะกรูดในสวนหลังบ้านที่เพิ่งปลูกไว้บนฟากฟ้าไกลฝูงนกป่ากำลังบินหนีพายุ รักต้องห้ามแรกพบ บทที่สามสิบหกพระพิโรธแห่งบัลลังก์ แสงเทียนในท้องพระโรงวูบวาบราวกับสะท้อนความโกรธาเกรี้ยวของฮ่องเต้เสียงฝีเท้าทหารดังกึกก้องบอลอินอ่อนขณะนำตัวเซียวอี้เฟิงกับสุวรรณฉิงเข้ามาโคมไฟทองคำสายแสงเป็นจังหวะเผยให้เห็นใบหน้าของฮ่องเต้ที่บิดเบี้ยวด้วยความพิโรธ เจ้ากล้าทำลายศักดิ์ศรีราชวงศ์เสียงคำรามของฮ่องเต้ดังก้องจนกระจกเจียระไนร้าวเป็นร่างแหการหลบหนีครั้งนี้ไม่เพียงทำให้เจ้าเองต้องโทษ แต่ยังดึงผู้คนนับพันสู่ความพินาศ เซียวอี้เฟิงยึดแน่นมือซูหว่านฉิงที่เย็นเฉียบข้าพเจ้ารับผิดแต่ผู้เดียวพระเจ้าข้าเขาคุกเข่าลงด้วยท่าทีอันทรนงแต่ความรักของข้าพเจ้าไม่ใช่อาชญากรรม ฮ่องเต้ฟาดคทาเพชรลงบนแท่นบัลลังก์จนสะเก็ดไฟกระเด็นเจ้าคิดว่าการทิ้งตราประทับหลวงปลอมเอกสารราชการเป็นเรื่องของหัวใจพระองค์ชี้ไปยังกองเอกสารที่พนักงานพิธีเรียงรายหมู่บ้านสิบสองแห่งต้องอดอยากเพราะขาดแคลนงบประมาณที่เจ้าแปรพัก สุวรรณฉิงสะอื้นเบาๆเมื่อเห็นภาพชาวบ้านที่เคยช่วยเหลือพวกเธอปรากฏในความทรงจำกลิ่นเหม็นอับของคุกใต้ดินยังติดผ้าคลุมไม่สีจันที่ขาดวิน ท่านฮ่องเต้เสียงอันอ่อนโยนแต่หนักแน่นของพระมเหสีเอกดังขึ้นจากม่านปักทองความรักย่อมทำให้คนตาบอดขอพระองค์ทรงเมตตาต่อดวงดาวสองดวงที่หลงทางในราตรีอันมืดมิด ฮ่องเต้เหลียวมองพระมเหสีด้วยสายตาอันซับซ้อนก่อนจะหันมาสั่งการด้วยเสียงตัดขาดตั้งแต่นี้ไป เจ้าทั้งสองถูกถอดยศถาบรรดาศักดิ์ห้ามเหยียบแผ่นดินภายในสามปีสี่เดือน ทหารหุ้มเกราะสิบในล้อมกรอบพริกป่นผสมกำมะถันในถุงผ้าที่เตรียมไว้สำหรับนักโทษชั้นสูงถูกโปรยลงบนศีรษะทั้งคู่แสบร้อนซ่านผ่านหนังศีรษะราวกับคำสาปแช่ง นี่คือน้ำพระทัยสุดท้ายที่เจ้าได้รับฮ่องเต้ตรัสด้วยน้ำเสียงสั่นเครือจงใช้ชีวิตอย่างสมถะในดินแดนกันดารจนกว่าจะเข้าใจความหมายแห่งการเสียสละ ระหว่างถูกนำตัวออกจากประตูเมืองเซียวอี้เฟิงสังเกตเห็นเงาร่างขุนนางหลายคนซ่อนยิ้มเยาะภายใต้หน้ากากความเสียใจกลิ่นกาแฟเปรี้ยวจากร้านค้าริมทางผสมกับเสียงครวญครางของนักโทษคนอื่นๆสร้างบรรยากาศอันน่าสะพรึง รถที่พาพวกเขาออกไปถูกตอกตราประทับรูปหมาป่าเจ็ดหัวสัญลักษณ์แห่งการเนรเทศชั่วนิรันดร์ก่อนจะเคลื่อนออกจากประตูเมืองใหญ่เสียงระฆังวัดดังขึ้นสามสิบสามครั้งดุจนาฬิกาทรายแห่งโชคชะตา เราจะกลับมาเซียวอี้เฟิงกระซิบเบาๆผ่านผ้าปิดปากเหมือนนกฟินิกซ์ที่เกิดใหม่จากเถ้าถ่าน ซูหว่านฉิงสัมผัสหยกสืบทอดตระกูลที่ซ่อนไว้ในชายผ้าความเย็นของหยกแผ่วเบาเหมือนคำสัญญาจากอดีตตราบใดที่ดวงดาวยังส่องทาง เราจะพบกันใหม่ใต้แสงจันทร์เดิม รถค่อยๆจมหายไปในเส้นทางสู่ดินแดนกันดารทิ้งไว้เพียงรอยล้ออันขมุกขมัวกับคำถามที่ยังไม่มีคำตอบบทเพลงแห่งรักแท้จะก้องข้ามกาลเวลาได้หรือไม่ รักต้องห้ามแรกพบ บทที่สามสิบเจ็ดการเนรเทศ ฮ่องเต้ทรงพิโรธยิ่งกว่าครั้งใดๆเมื่อทรงทราบข่าวการก่อกบฏของเซียวอี้เฟิงและองค์หญิงพระองค์ทรงนั่งบนบัลลังก์ทองคำในท้องพระโรงใหญ่พระพักตร์แดงก่ำด้วยความโกรธแววตาของพระองค์เต็มไปด้วยความเกลียดชังและความผิดหวังเสียงพระสุรเสียงอันดังก้องไปทั่วท้องพระโรงพวกมันกล้าดียังไงถึงทรยศต่อเราพวกมันสมควรได้รับการลงโทษอย่างสาสม เหล่าขุนนางที่ยืนเรียงรายอยู่ในท้องพระโรงต่างก้มหน้าลงด้วยความเกรงกลัวไม่มีใครกล้าปริปากแม้แต่คำเดียวทุกคนรู้ดีว่าพระพิโรธของฮ่องเต้ในครั้งนี้รุนแรงกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาพระองค์ทรงสั่งให้ทหารหลวงออกตามล่าเซียวอี้เฟิงและองค์หญิงทันทีจับตัวพวกมันมาให้ได้ ไม่ว่าตายหรือเป็นข้าต้องการเห็นศพของพวกมัน ทหารหลวงรีบคำนับและออกไปปฏิบัติตามพระบัญชาทันทีพวกเขารู้ดีว่าหากล้มเหลวในการจับกุมเซียวเอี้ยวฟิงและองค์หญิงชีวิตของพวกเขาก็อาจจะถึงจุดจบเช่นกัน ในขณะเดียวกันเซียวอี้เฟิงและองค์หญิงกำลังหลบหนีผ่านป่าทึบที่หนาวเหน็บลมพัดแรงพัดผ่านใบไม้ส่งเสียงหวีดหวิวราวกับเสียงครวญครางของวิญญาณที่หลงทางองค์หญิงทรงเหนื่อยล้าแต่พระองค์ทรงกัดฟันอดทนไว้ไม่ยอมให้ความอ่อนแอแสดงออกมาเราต้องรีบไปให้เร็วที่สุดเซียวอี้เฟิงกล่าวด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นพวกเขาตามเรามาแน่นอน องค์หญิงพยักหน้าเบาๆพระองค์ทรงรู้ดีว่าหากพวกเขาหยุดพักแม้เพียงชั่วครู่ชีวิตของทั้งสองก็อาจจะถึงจุดจบทั้งสองเดินทางต่อไปอย่างเงียบๆท่ามกลางความมืดมิดของป่าใหญ่เสียงฝีเท้าของทหารหลวงที่ตามล่าพวกเขาดังมาจากระยะไกลทำให้หัวใจของทั้งสองเต้นรัวด้วยความหวาดกลัว หลังจากเดินทางมาหลายวันเซียวอี้เฟิงและองค์หญิงก็มาถึงฐานที่มั่นของกลุ่มกบฏที่ซ่อนตัวอยู่ในหุบเขาลึกหัวหน้ากลุ่มกบฏชื่อหลี่เฟิงเป็นชายหนุ่มรูปงามที่มีแววตาแฝงไปด้วยความมุ่งมั่นและความโกรธแค้นคุณคือเซียวอี้เฟิงและองค์หญิงใช่ไหมหลี่เฟิงถามด้วยน้ำเสียงที่เยือกเย็นแต่แฝงไปด้วยความเคารพ ใช่เซียวอี้เฟิงตอบเราต้องการความช่วยเหลือจากคุณหลี่เฟิงพยักหน้าเรารู้เรื่องของคุณดีเราก็เป็นเหยื่อของฮ่องเต้เช่นกัน องค์หญิงทรงรู้สึกโล่งใจเล็กน้อยที่ได้พบกับคนที่เข้าใจสถานการณ์ของพวกเขาพระองค์ทรงถามด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนคุณจะช่วยเราได้ไหม ได้หลี่เฟิงตอบแต่คุณต้องร่วมต่อสู้กับเราเพื่อโค่นล้มฮ่องเต้และสร้างประเทศใหม่ที่ยุติธรรม เซียวอี้เฟิงและองค์หญิงมองกันด้วยความมุ่งมั่นทั้งสองรู้ดีว่านี่คือหนทางเดียวที่จะได้อิสรภาพและความยุติธรรม เมื่อทราบว่าเซียวอี้เฟิงและองค์หญิงได้เข้าร่วมกับกลุ่มกบฏฮ่องเต้ทรงกริ้วเป็นอย่างมากพระองค์ทรงเรียกประชุมเหล่าขุนนางและแม่ทัพในท้องพระโรงพวกมันกล้าดียังไงถึงร่วมมือกับกบฏฮ่องเต้ตรัสด้วยพระสุรเสียงที่สั่นเครือข้าจะไม่ยอมให้พวกมันลอยนวล แม่ทัพใหญ่ก้าวออกมาฝ่าบาท พวกเราจะตามล่าพวกมันให้จงได้ ไม่ฮ่องเต้ทรงขัดจังหวะข้าจะไม่ยอมให้พวกมันมีโอกาสต่อสู้อีกต่อไป จงประกาศให้ทุกคนรู้ว่าเซียวอี้เฟิงและองค์หญิงถูกเนรเทศออกจากแผ่นดินห้ามใครให้ที่พักพิงหรือความช่วยเหลือแก่พวกมัน เหล่าขุนนางต่างพยักหน้าตามกันด้วยความเกรงกลัวพวกเขารู้ดีว่าพระพิโรธของฮ่องเต้ในครั้งนี้รุนแรงกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา เซียวอี้เฟิงและองค์หญิงรู้ดีว่าพวกเขาต้องเริ่มต้นใหม่ในดินแดนที่ห่างไกลทั้งสองตัดสินใจที่จะร่วมมือกับกลุ่มกบฏเพื่อต่อสู้เพื่ออิสรภาพและความยุติธรรมเราจะไม่ยอมแพ้เซียวอี้เฟิงกล่าวกับองค์หญิงเราจะต่อสู้เพื่ออนาคตที่ดีกว่า องค์หญิงทรงพยักหน้าพระองค์ทรงรู้สึกอบอุ่นใจที่ได้อยู่เคียงข้างเซียวอี้เฟิงแม้ว่าอนาคตจะเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนแต่พระองค์ก็ทรงเชื่อมั่นในความรักและความมุ่งมั่นของทั้งสอง รักต้องห้ามแรกพบ บทที่สามสิบแปดบ้านหลังใหม่ สายลมอ่อนๆพัดผ่านกิ่งไม้โบกสะบัดราวกับกำลังทักทายผู้มาใหม่ซูว่านชิงและเซียวอี้เฟิงยืนอยู่กลางที่ดินเปล่าเปลี่ยวมือทั้งสองยังคงเกี่ยวกันไว้แน่นแม้ฝุ่นจากเส้นทางที่เพิ่งเดินทางมายังคงเกาะจับชายผ้าแพรสีจางลงด้วยความเหนื่อยล้าแต่สายตาทั้งคู่กลับเป็นประกายด้วยความมุ่งมั่น นี่คือจุดเริ่มต้นของเราเสียงของเซียวอี้เฟิงดังชัดเจนเหนือลมเขามองไปยังก้อนหินใหญ่ริมแม่น้ำที่กำลังสะท้อนแสงอาทิตย์ยามเย็นเราจะสร้างบ้านหลังนี้ด้วยมือเราเอง ซูว่านชิงยิ้มบางๆโดยไม่ตอบคำรู้ดีว่าคำพูดใดๆก็ไม่อาจบรรยายความรู้สึกนี้ได้เธอก้มลงเก็บก้อนหินเล็กๆขึ้นมาลูบไล้ผิวหยาบกระด้างที่เคยผ่านร้อนผ่านหนาวมานับปีไม่ต่างจากชีวิตของพวกเขาที่ต้องฝ่าฟันอุปสรรคมามากมาย มือของเธอค่อยๆขยับไปจับมีดสั้นที่เหน็บไว้ที่เอวใบมีดกรีดผ่านเถาวัลย์หนาแน่นที่คลุมพื้นดินอย่างคล่องแคล่ว วันแรกเริ่มต้นด้วยความเงียบงันของป่าใหญ่ทั้งคู่ช่วยกันตัดไม้ไผ่ลำโตจากป่าด้านหลังแขนของเซียวอี้เฟิงเต้นรำไปกับเสียงขวานกระทบต้นไม้เป็นจังหวะในขณะที่ซูว่านชิงใช้ผ้าคาดเอวสีครามมัดผมยาวแล้วเริ่มสานไม้ไผ่เป็นโครงหลังคาแบบที่เคยเห็นช่างฝีมือในวังทำเมื่อนานมาแล้ว ความทรงจำครั้งยังเป็นบุตรีผู้สูงศักดิ์ทำให้เธอหยุดนิ่งชั่วครู่ก่อนจะสะบัดความอ่อนไหวนั้นทิ้งไปเหงื่อซึมผสมกับฝุ่นดินกลายเป็นรอยทางบนแก้มแต่หัวใจกลับเบิกบานอย่างแปลกประหลาด คืนนั้นแสงจันทร์สาดส่องโครงสร้างไม้ไผ่ครึ่งเสร็จเปลวไฟเล็กๆตรงกลางลานกว้างพลิ้วตัวไปมาเซียวอี้เฟิงยื่นถ้วยน้ำชาร้อนให้เธอใบหน้าของเขาที่เคยเข้มแข็งกลับแสดงความอ่อนโยนเมื่อแสงไฟลูบไล้วันหนึ่งเราจะมีสวนดอกไม้ตรงนั้นเขาชี้ไปยังทุ่งหญ้าที่ถูกคลุมด้วยเงามืด ไม่จำเป็นต้องสวนดอกไม้ซูว่านชิงตอบด้วยน้ำเสียงอ่อนลงแค่มีเตาไฟอุ่นๆหลังคาป้องกันฝนและคนที่รักกัน สิบห้า วันผ่านไปด้วยความอุตสาหะบ้านไม้ไผ่หลังคามุงจากหลังเล็กๆก็สำเร็จแม้ฝนครั้งแรกที่ตกลงมาจะทำให้หลังคารั่วในหลายจุดแต่เสียงหัวเราะของทั้งคู่กลับดังก้องแทนคำบ่นรุ่งเช้าวันต่อมาซูว่านชิงพบต้นพลัมป่าต้นหนึ่งกำลังผลิออกเบ่งบานที่ริมหน้าต่างเธอรีบหยิบแป้งข้าวสารที่เหลือเพียงกำมือมาทำขนมหวานรูปดอกพลัมวางไว้บนโต๊ะไม้เก่าๆที่เซียวอี้เฟิงเพิ่งประกอบเสร็จเมื่อคืน บ้านหลังนี้เธอเปรยในขณะที่มือถูกกำไว้ในอุ้งมืออันอบอุ่น ใช่เขาตอบก่อนเธอจะพูดจบนี่คือบ้านแรกที่หัวใจเราสร้างขึ้นด้วยกัน ลมค่ำพัดกลิ่นดินชื้นผสมกลิ่นควันไฟเข้ามาห่อหุ้มพวกเขาไว้เหมือนกับว่าทั้งจักรวาลกำลังยิ้มรับการเริ่มต้นใหม่ที่แม้จะไม่สมบูรณ์แบบแต่เต็มเปี่ยมไปด้วยความหวังและความรักที่ไม่มีวันสิ้นสุด รักต้องห้ามแรกพบ บทที่สามสิบเก้าค้นพบพลังแห่งตน แสงแรกของวันใหม่สาดส่องผ่านช่องไม้ไผ่วาดเป็นลายเสือดาวบนพื้นดินที่ยังเปียกชื้นจากฝนคืนก่อนซูว่านชิงลุกขึ้นอย่างเงียบกริบมือที่เคยนุ่มนวลกลับเต็มไปด้วยรอยแตกหยาบกร้านแต่กลับรู้สึกอุ่นแรงเมื่อกำไม้กวาดทำมือที่เธอประดิษฐ์จากกิ่งไม้ป่าไว้แน่น เธอเดินออกไปยังแปลงผักเล็กๆหลังบ้านซึ่งกำลังถูกวัชพืชรุกรานนิ้วมือค่อยๆดึงต้นไม้อวบน้ำสีเขียวเข้มขึ้นจากดินอย่างทนุถนอมนี่คือสมุนไพรแก้ปวดเสียงเธอแผ่วเบาเหมือนพูดกับตัวเองใบหน้าสะท้อนความประหลาดใจเมื่อนึกถึงวันๆที่เคยแต่สั่งให้สาวใช้นำยาสมุนไพรมาให้ คราวนี้กลับเป็นเธอเองที่ค้นพบสรรพคุณจากตำราที่เคยอ่านผ่านๆตอนยังเป็นสาวสูงศักดิ์ ท่ามกลางเสียงนกร้องเจ้ยแจ้วเซียวอี้เฟิงยืนพิงเสาไม้สังเกตการอยู่ห่างๆด้วยแววตาอ่อนโยนเขาปล่อยให้เธอลองผิดลองถูกกับกองฟางที่กำลังจะกลายเป็นเชื้อเพลิงแม้ครั้งแรกจะทำให้ควันคลุ้งทั่วลานแต่พอถึงครั้งที่สามเปลวไฟสีส้มก็ลุกโชนขึ้นอย่างสมบูรณ์แบบ ดูซิเสียงเธอแตกตื่นเหมือนเด็กน้อยที่เพิ่งหัดเดินวิ่งเราทำได้แล้ว กลางวันค่อยๆผ่านไปกับการทดลองใหม่ๆมือที่เคยแต่จับพู่กันเขียนอักขระวิจิตรคราวนี้กลับใช้มีดกรีดเปลือกไม้เป็นเส้นบางๆเพื่อทำเชือกทนทานแขนที่เคยอ่อนช้อยจากการไร่รำในวังตอนนี้กลับโอบกอดฟืนได้มั่นคงไม่ต่างจากชาวบ้านทั้งหลาย เมื่อตะวันคล้อยลงเซียวอี้เฟิงก็ยื่นสมุดเย็บมือที่ทำจากเศษผ้าให้เธอเปิดดูด้วยความประหลาดใจจนลมหายใจติดขัดภายในบรรจุภาพวาดบรรยากาศรอบบ้านทุกมุมมองด้วยฐานไม้บันทึกพัฒนาการแต่ละวันอย่างพิถีพิถัน วันแรกที่มาถึง เธอยืนตรงนั้นด้วยแววตาสิ้นหวังเขาชี้ไปยังก้อนหินใหญ่ริมแม่น้ำแต่วันนี้ดวงตาเดียวกันนี้กลับเปล่งประกายแห่งความแกร่งงามที่ไม่ใช่มีดหรือดาบใดๆในโลกจะสู้ได้ คืนนั้นเองขณะนั่งซ่อมแซมเสื้อผ้าใต้แสงตะเกียงซูว่านชิงก็สัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงภายในตัวเธอเองความรู้สึกอ่อนแอที่เคยหลอกหลอนมานับเดือนถูกแทนที่ด้วยความมั่นใจใหม่ที่งอกงามเหมือนต้นอ่อนในฤดูใบไม้ผลิเธอเหลือบมองกระจกน้ำเล็กที่วางอยู่มุมห้องภาพสะท้อนที่เห็นไม่ใช่หญิงสาวผู้เปราะบางอีกต่อไปแต่เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ค้นพบแล้วว่าแท้จริงแล้วความเข้มแข็งไม่ใช่สิ่งที่เกิดจากสถานะหรืออำนาจแต่คือเปลวไฟในหัวใจที่พร้อมลุกโชนทุกเมื่อที่จำเป็น ลมกลางคืนพัดพาเสียงเป่าขลุ่ยของเซียวอี้เฟิงมาอบกอดเธออย่างอ่อนโยนเสียงดนตรีดังก้องไปทั่วหุบเขาราวกับกำลังประกาศให้ธรรมชาติทั้งปวงรับรู้ว่าณที่แห่งนี้มีผู้ค้นพบความจริงอันทรงพลังที่สุดของมนุษย์นั่นคือศักยภาพอันไร้ขีดจำที่ซ่อนอยู่ในทุกวิญญาณ รักต้องห้ามแรกพบ บทที่สี่สิบพรอันไม่คาดฝัน ฤดูหนาวครั้งแรกในถิ่นฐานใหม่นำพาความท้าทายที่ไม่เคยคาดคิดมือของซูว่านชิงสั่นเทาจากความเย็นยะเยือกขณะพยายามจุดไฟกองเล็กๆให้ลุกโชนทันใดนั้นเองเสียงกระทืบเท้าจากชายป่าดังลั่นจนเธอกรีดร้องลนลานแต่แทนที่จะเป็นอันตรายกลับปรากฏเป็นหญิงชราในชุดผ้าฝ้ายเก่าๆยื่นถุงกระดาษหยาบๆที่ยังอบอวลกลิ่นความร้อนออกมา ใส่ในเตาเสียงแหบๆของหญิงชราดังขึ้นพร้อมกับรอยยิ้มที่ขาดหายไปหลายซี่ถ่านหินดีๆจากเหมืองลับในหุบเขาตะวันตก ก่อนที่ซูว่านชิงจะถามอะไรเพิ่มเติมหญิงชราผู้นั้นก็หายลับไปในป่าทึบเหมือนวิญญาณภูเขาเปลวไฟสีน้ำเงินแปลกประหลาดลุกโพลงขึ้นเมื่อเธอโยนก้อนหินดำเข้าไปในเตาแสงสว่างวาบขึ้นฉับพลันจนต้องเอามือปิดหน้าความร้อนอบอวลที่แผ่ออกมาทำให้น้ำตาไหลอาบแก้มโดยไม่รู้ตัวไม่ใช่จากความเจ็บปวดแต่เพราะนี่คือความอุ่นแรกที่รู้สึกได้ตั้งแต่หนาวจัดมาเกือบสัปดาห์ รุ่งเช้าวันต่อมาความประหลาดใจก็บังเกิดอีกครั้งเมื่อพบว่าที่ดินแข็งตัวจากน้ำค้างแข็งกลับอ่อนตัวลงแปลงผักเล็กๆที่คิดว่าตายแล้วกลับมียอดอ่อนสีเขียวอ่อนโผล่พ้นดินสู่ว่านชิงคุกเข่าลงจนเข่าจมโคลนมือที่กำลังคลำดินอยู่นั้นสั่นสะเทือนเมื่อพบเมล็ดพันธุ์รูปประหลาดสีทองแวววาวปนอยู่นี่ไม่ใช่สิ่งที่เราหว่านไว้เธอเปรยด้วยเสียงสั่นเครือ ความลึกลับยังไม่ทันคลี่คลายเสียงหวีดแหลมของเซียวอี้เฟิงก็ดังก้องจากป่าด้านหลังเขายืนตะลึงอยู่หน้าต้นซากาผู้สูงตระหง่านที่กำลังผลิออกสีชมพูอมม่วงผิดฤดูเกสรดอกไม้ร่วงหล่นเหมือนหิมวิเศษกลิ่นหอมเย็นยะเยือกแผ่ซ่านไปทั่วบริเวณ ชาวบ้านบอกว่าต้นซากาต้นนี้ตายไปแล้วสิบปีเขากล่าวขณะมือลูบไล้เปลือกไม้ที่กำลังผลิใบใหม่อย่างอ่อนโยนแต่ดูเหมือนว่ามันแค่รอคอยการมาถึงของเรา กลางคืนนั้นเองขณะกำลังนับเมล็ดพันธุ์ลึกลับที่พบเธอก็สะดุดกับความรู้สึกแปลกๆในร่างกายมือที่วางบนท้องแบนเรียบสั่นระริกเมื่อนึกถึงรอบเดือนที่ขาดหายไปสองเดือนติดต่อกันความหวังอันเปราะบางบางอย่างเริ่มอกงามในหัวใจดวงตาของเธอจับจ้องไปยังชายผู้กำลังนอนหลับอย่างสงริมเตาไฟริมฝีปากกระซิบคำที่ยังไม่กล้าพูดออกมาดังๆนี่อาจเป็นพรล้ำค่าที่สุดจากฟ้าดิน แสงจันทร์สาดส่องผ่านช่องไม้ไผ่ลงมาสวมกอดพวกเขาอย่างอบอุ่นราวกับธรรมชาติตั้งใจมอบของขวัญล้ำค่าเพื่อชดเชยความยากลำบากทั้งหมดดวงดาวบนฟากฟ้ากระพริบตาเป็นภาษาลับๆที่มนุษย์ไม่สามารถเข้าใจได้แต่หัวใจทั้งสองดวงในกระท่อมน้อยกลับรับรู้ถึงคำสัญญาแห่งชีวิตใหม่ที่กำลังเริ่มต้น